สวัสดีครับ ผมนายแสงเอานะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Crossover บี เอส ยู วี คันหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าสนใจ นั่นก็คือ Haval Jolion คันนี้มันอยู่ในระดับพวก เอช อาร์ วี Toyota Corolla Cross บอกเลยว่ามีจุดเด่นที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย แต่ก็มีจุดที่ไม่ชอบเหมือนกัน มันจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาดูงานออกแบบกันดีกว่า ทาง Haval Jolion ก็ยังคงมีเอกลักษณ์ของทาง Haval ในหลาย ๆ ส่วน ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าหรือว่าตัวโลโก้ขนาดใหญ่ กระจังหน้านี้ถือว่าค่อนข้างสวยนะ แต่แอบจะดูโครเมียมเยอะไปสักเล็กน้อยนะครับ ส่วนด้านล่างทำงานร่วมกันกับพวกระบบ Adaptive Cruise Control ก็ใส่เข้ามาให้ตรงนี้นะ อย่าเอาอะไรไปบังมันนะครับ ส่วนเส้นสายโครเมียมก็ถือว่าโอเคดูสปอร์ตดูลงตัวพอสมควรครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี Triple แอล อี ดี นะครับ นี่ สาม ดวงจัดเต็มพร้อม Daytime Running Light แบบยาวเฟื้อยนะฮะ เป็นโคมชิ้นเดียวทั้งหมด รวมถึงไฟนี้เป็นไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ ซึ่งจริงๆส่วนตัวรู้สึกว่ามันแปลกๆไปนิดนึงอ่ะอยากให้มันดูมินิมอลมากกว่านี้นี้มันดูใหญ่เทอะทะไปนิดนึง แต่หลายคนก็อาจจะชอบกัน ตัวล้อก็ถือว่าให้มา สิบแปด นิ้วนะครับ ไม่ได้ใหญ่แต่ก็ไม่ได้เล็ก เน้นขับในเมืองได้ไม่ได้กระด้างมากเกินไป เป็นสีแบบ two-tone ด้วย แล้วก็ในด้านข้างนะครับ จะมีสัญลักษณ์ เอช อี วี ก็คือคันนี้เป็นระบบไฮบริดแต่ยังไม่ใช่ plug-in นะ เป็นระบบไฮบริดทั่วไปนะครับ ผมก็มีสัญลักษณ์ใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับ ในด้านซ้ายและก็ด้านขวาของตัวรถ กระจกมองข้างมีกล้องรอบคันมาให้ มี Blind Spot Assist เข้ามาให้นะครับ ถือว่าจัดเต็มเลย แล้วก็งานออกแบบภาพรวมด้านข้างไม่ได้คือถือว่าเล็กกว่าตัว เอช หก นะครับ แต่ก็ถือว่าใหญ่กว่าคู่แข่งหลาย ๆ ตัวพอสมควร ตกแต่งโครเมียมต่าง ๆ ใส่เข้ามาให้ครบ มีราวหลังคามาให้ด้วยนะ แล้วก็หลังคาซันรูฟ panoramic ที่เปิดได้ก็ใส่เข้ามาให้ เรียกได้ว่าฟีเจอร์พวกนี้ทางค่ายนี้จัดเต็มแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ มีสปอยเลอร์ใส่เข้ามาให้ด้วย รวมถึงมีช่องแบบนี้เป็นเหมือนช่องที่ให้ลมลงมาได้นะครับ ก็แน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็เป็นการตกแต่งซะมากกว่า พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ใส่เข้ามาให้ ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้นะครับ แม้ Good Cat จะไม่มีแต่ Haval ใส่มาให้ของ Bosch ด้วยนะ เฮ้ย อันนี้ถือว่าโอเคเลย ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนัก ในเรื่องของไฟท้ายนะครับ นี่ขนาดใหญ่นะฮะ ต้องบอกว่าเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นสายไฟท้ายสวยงามนะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ไฟถอย แอล อี ดี ทั้งหมด แต่ส่วนตัวงานออกแบบผมว่ารู้สึกไฟท้ายมันใหญ่ไปนิดนึงอ่ะ มันน่าจะทำให้แบบเรียบหรือว่าแคบได้มากกว่านี้ ซึ่งส่วนตัวชอบตัว เอช หก นะ ตัวนั้นทำได้สวยมากนะ แต่คันนี้แอบยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ รวมถึงโลโก้ Haval เนี่ย เป็นจุดที่แอดมินบ่นทุกครั้งเลย คือมันใหญ่มาก ใหญ่เกินไปอ่ะ มันดูเป็นรถจีนจริงๆอะครับ จริงๆมันน่าออกแบบได้ดีกว่านี้นะ ในส่วนของโลโก้ต่างๆ แล้วก็มีเขียนคำว่า Jolion นี่คือชื่อรุ่นที่มาจากคำว่า Joy บวก Lion คือสิงโต สิงโตที่สนุกสนานนั่นเอง เอช อี วี คือระบบไฮบริด แล้วก็ด้านขวาก็คือ Great Wall Motor ชื่อแบรนด์ของเขานั่นเองครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เราจะเห็นแน่นอนว่ามีกล้องรอบคันใส่เข้ามาให้นะ นี่ แต่ฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะ เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้ แล้วก็การตกแต่งด้านล่างที่เป็นเหมือน diffuser รถแข่งเหมือนพวกรถสปอร์ต สมรรถนะสูงๆ SUPERCAR พวกนี้ใส่เข้ามาให้แต่เป็นการตกแต่งทั้งหมด ไม่ได้มีช่องทะลุอะไรนะครับผม ส่วนนี้เป็นการตกแต่งที่เป็นไฟตัดหมอกหลังก็เหมือนพวกรถแข่งนะครับ ก็ใส่เข้ามาให้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนด้านท้ายนะฮะต้องบอกว่าไม่มี kick sensor ไม่มีอะไรทั้งนั้น เพราะว่าคันนี้เป็นระบบมือ ไม่ดึงขึ้นให้นะครับ เราก็ต้องมาจับขึ้นเอง นี่ ห้องสัมภาระจุ สี่ร้อยสามสิบ แต่ถ้าพับเบาะก็ได้ หนึ่งพันหกสิบเก้า ลิตรเลยนะ พับเป็นแบบ สอง ส่วนครับ นี่พับ สอง ส่วน แล้วก็พื้นที่เก็บของข้างล่างเรามาลุ้นกันว่ามีล้ออะไรไหม อ่า ไม่มีนะครับผมก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องของพวกแบตต่างๆ ก็ใส่เข้ามาให้ในตัวนี้ทำให้ไม่มีล้ออะไหล่แล้วนะ เป็นชุดปะยางฉุกเฉินเท่านั้น เนี่ยก็ถือว่า เนี่ยก็ถือว่าลึกนะ ถือว่าโอเคเลย ถ้าเทียบกับคู่แข่งก็ถือว่าสูสี แล้วก็น่าจะกว้างกว่าหลายๆตัวพอสมควรครับ สวัสดีฮาวาว
สวัสดีค่ะ
เปิดม่านบังแดด
โอเคค่ะ
นี
กำลั่งเปิดให้ค่ะ
คำสั่งเสียงภาษาไทยก็รองรับนะครับ แต่ต้องพูดตรงๆว่ามีความเอ๋อเยอะเหมือนกันนะ อันนี้คือโชคดีมากที่สั่งติด บางทีสั่งอุณหภูมิสั่งอะไรพวกนี้ใช้งานยากเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของคำสั่งเสียง นี่เรานั่งข้างในกันดีกว่านะครับ ก็รู้สึกเลยว่างานออกแบบไม่ได้หนีไปจาก Haval เอช หก หรือว่า เอช หก นะฮะ ทั้งเรื่องของพวงมาลัย หน้าจอหรือว่าการออกแบบช่องแอร์ทุกๆอย่างมีอารมณ์เดียวกันทั้งหมด รวมถึงในเรื่องของวัสดุ อันนี้ถือว่าดีนะ เป็นการบุนุ่มเข้ามาให้ในหลายๆส่วนนะครับ ดูพรีเมียมดูดีแหละ แต่พวกวัสดุพวงมาลัยพวกนี้มันแอบจะก้องแก๊งไปนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเรื่องของตาม rate ราคาของมันนะครับผมนี่ประมาณนี้ ส่วนเรื่องของตัวเบาะต่างๆ ถือว่านั่งกระชับกำลังดี แต่ไม่ได้สบายเท่าไหร่ คือส่วนรองนั่งต่างๆ หรือว่าการปรับเบาะนะครับ มันไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่ คือเลื่อนขึ้นลงได้เท่านั้นนะ ไม่สามารถเอนเบาะเอียงหน้าเอียงหลังได้นะครับในเรื่องของคนนั่งข้างๆ แน่นอนว่าปรับมือ อันนี้คือรุ่นรุ่นท็อปแล้วนะ เบาะข้างๆก็เป็นปรับมือเช่นเดียวกัน แต่เบาะคนขับเป็นไฟฟ้านะครับ ในแง่ของการขับขี่มันมีจุดหนึ่งที่แอดมินเจอแล้วก็เป็นปัญหาเลยก็คือ หน้าปัดเรือนไมล์แสงค่อนข้างอ่อนมากแม้จะปรับสุดแล้วสู้แสงประเทศไทยยากมาก คือมองเห็นได้ยากมากจริงๆอ่ะจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดสำคัญเลยอ่ะที่ใครกำลังดูรุ่นนี้อยู่ต้องพิจารณาเรื่องนี้ดีๆนะ มองได้ยากมากนะครับ ถ้าไม่ได้แสงร่มแบบนี้คือบอกเลยว่าไม่มีทางเห็นเลขไมล์แน่นอน แต่ก็ข้อดีของมันก็คือมีระบบทัชเข้ามาให้นะครับ มองบนจอกระจกได้ ส่วนเรื่องของการใช้งานต่างๆ ในเรื่องของภายใน จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่หลายคนบ่นนะว่าตัว ยู ไอ ของมันนะใช้งานยากเกินไป ซึ่งแอดมินน่ะใช้งานมือถือแท็บเล็ตมาแทบจะทุกยี่ห้อในประเทศแล้วนะ ก็ยังรู้สึกเลยว่าระบบ ยู ไอ ของมันน่ะ มันเอามือถือมาแปะไว้มันใช้งานยาก ถ้ามองในแง่ของคนขับรถนะครับ คือมันน่าจะทำให้มันสะดวกสบายหรือว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่านี้ อันนี้คือมันเหมือนเอามือถือเข้ามาและแน่นอนว่าถ้าคนขับรถอยู่หรือว่าให้คนอื่นๆมาปรับให้อาจจะต้องปรับตัวเยอะมากนะครับผม คือทุกอย่างมันต้องใช้งานผ่านหน้าจอทั้งหมด เนี่ยถ้าแอดมินจะปรับแอร์นะแอดมินต้องกดอย่างนี้ก่อน ปั๊บ แล้วพัดลมเนี่ยต้องมากดแถบนะฮะ ไม่มีปุ่มแบบ shortcut ให้กดอย่างเงี้ย เหมือนเร่งเหมือนหลายๆรุ่นที่เขาทำกันไม่ได้นะ รวมถึงในเรื่องของอุณหภูมินะครับ ก็แยกซ้ายขวา ซึ่งมันไม่มี shortcut ในหน้าหลักเลย เนี่ยถ้าร้านหน้าหลักไม่มี shortcut แอร์เลย ซึ่งควรจะมีนะ จุดนี้แอบน่าเสียดาย ส่วนปุ่มลัดต่างๆ ก็กดเข้ามาให้ตรงนี้ได้นะครับผม เนี่ยปุ่มปอดปุ่มจอดต่างๆ ก็ถือว่าโอเคครับ
กรุณาเลือกวิธีการจอดรถ
มีกล้องรอบคันนะครับ มีมุมมองต่างๆ เป็นแบบสามมิติ เอ้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นของ Haval ที่เจอในหลายๆรุ่นแหละ ก็โอเคครับ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ มีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งบางค่ายเขาก็ยังไม่มีเลยนะ อันนี้ใส่เข้ามาให้ครบพร้อมใช้งานด้วยนะฮะ ตรงเกียร์นะครับ ก็มีช่องสำหรับวางมือถือได้ด้วยนะ นี่ อ่า พอดีเป๊ะนะครับ หรือว่าวางพวกบัตรจอดรถ เฮ้ย อันนี้ออกแบบมาดี รวมถึงชาร์จไร้สายนะครับ ก็รองรับ นี่ แต่ถ้ายังไม่ติดนะครับ ก็ต้องไปเปิดใช้งานในตัวหน้าจอ เนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างมันอยู่บนหน้าจอหมด ทำให้บางครั้งมันน่าจะ simple หรือว่าใช้งานได้ง่ายกว่านี้นะครับ ในเรื่องของการใช้งานพวกฟีเจอร์ ส่วนเกียร์ก็เป็นที่คุ้นเคยกันดี กดจอดนะครับ ผมหมุนเข้าเกียร์ อาร์ เอ็น ดี นะครับผมนี่ก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะ แต่เกียร์ก็จะไปแค่ อาร์ เอ็น ดี เท่านั้นนะครับ เบรกมือ AUTO ไฟฟ้ามีมาให้ครบพร้อมใช้งานที่วางแก้วเล็กใหญ่ให้มาครบก็ถือว่าพวกช่องเก็บของต่างๆนะครับ นอกเหนือจากตรงนี้นะ ก็มีช่องใต้เกียร์ตรงนี้อีกนะครับ มีช่องเก็บ ยู เอส บี ก็ถือว่าเรื่องของช่องเก็บของอ่ะ ค่ายจีนเนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้ว สบายๆเลย พื้นที่นั่งแถวสองหรือว่าตรงนี้บอกเลยว่ากว้างมากนะฮะ น่าจะเป็น บี เอส ยู วี กว้างที่สุดแล้วนะครับ อันนี้คือแอดมินยังไม่ได้เทียบกับ เอช อาร์ วี ที่บนท้องถนนจริงนะ แต่ที่ลองมาคันนี้คือแบบ legroom เยอะมาก อันนี้คือปรับแบบที่แอดมินขับแล้วนะ ยังเหลือแบบโอ้โห เยอะมากจริงๆ แล้วก็อุโมงค์กลางไม่มีนะครับ ทำให้การนั่งอ่ะ บอกเลยว่าผู้ใหญ่น่าจะชอบนะครับผมสบายๆ แล้วก็ในเรื่องของที่วางแขนต่างๆ โอเค ตำแหน่งดีนะครับ เปิดปิดประตูนะครับ มีที่วางแก้วมาให้ มีลำโพงมาให้ รวมถึงหลังคาพาโนรามิก ก็เกือบเต็มนะครับ เนี่ย สุดประมาณนี้นะ นี่ก็ถือว่าเปิดปิดไฟฟ้าทั้งหมด มีม่านเป็นไฟฟ้าทั้งหมดมาให้ แต่ถ้าบางค่ายก็อาจจะทำให้สุดกว่านี้ได้ แต่ก็จะไม่มีม่านบังแดดที่เป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้ามาให้นะครับ จุดนี้ก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนได้เสียเปรียบกันไปนะครับผม ส่วนเรื่องที่วางแขนนะครับ นี่จุดนี้ชอบนะ มันมีตัวแบบตัวล็อกอ่ะ มันจะไม่ได้ปล่อยทิ้งนะครับผมทำให้การวางแขนมันดูแบบดูแน่นหนา แล้วก็มีที่วางแก้วใส่เข้ามาให้ด้วย อันนี้คือระดับ อ่ะ น่าจะไม่ได้นะครับ โอเค เป็นเบาะระดับเดียวนะครับผมไม่สามารถเอนกว่านี้ได้นะ แต่สามารถพับได้นะครับผม ประมาณนี้ ส่วนเบาะหนังเป็นสีขาวนะครับ ก็บอกตรงๆว่าสวยแหละ แต่รักษายากไหมก็ต้องดูที่การใช้งานของแต่ละคนกันนะครับ แต่ส่วนตัวแอดมินน่ะขอเบาะหนังดำหรือว่าสีเข้มจะดีกว่าในการใช้งานทั้งที่วางแขนหรือว่าภาพรวมของตัวห้องโดยสารนะครับ แอร์หลังนะครับมีมาให้ด้วยนะ นี่ซ้ายขวานะครับ ปรับเปลี่ยนได้ แต่ไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะ ไม่สามารถปรับอะไรได้เลย ก็อิงจากด้านหน้ารถ ช่อง ยู เอส บี ก็ยังคงเป็นแบบ Type A แบบที่รถญี่ปุ่น รถจีนหลายๆคนชอบใช้กันนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น Type C มีช่องเก็บของมาให้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ที่ชอบคืออุโมงค์แบบเป็นแบนแบบนี้โอเคมากๆ อ่า เราก็มาลองขับกันแล้วนะฮะ เจ้า Haval Jolion คันนี้แน่นอนว่าเป็น บี เอส ยู วี จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งมีการลดกำลังเล็กน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว เอช หก ตัวนี้ไม่ได้มีเทอร์โบไม่มีอะไรเข้ามาช่วยเป็นเครื่องยนต์มอเตอร์เท่านั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่แรงม้าเนี่ยมันเป็นแรงม้าที่ผสมกับมอเตอร์แล้ว อาจจะถ้าไฟหมดเมื่อไหร่บอกเลยว่าอาจจะไม่ได้พุ่งสะใจมากนัก ในตัวนี้ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ผมก็ถือว่า ในแง่ของอัตราเร่งก่อนแน่นอนว่าศูนย์ถึงร้อยต่างๆ ประมาณ สิบ วินิดๆ สิบเอ็ด วินะครับผมก็ ไม่ได้ปูดปาดนะครับผมแล้วก็ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มันก็ ขึ้นอยู่กับมอเตอร์ด้วยว่ามันมีไฟเป็นตัวแบตมีไฟเยอะแค่ไหนครับเรามาลองศูนย์ถึงร้อยกันนะครับว่าประมาณไหนใน Haval Jolion นะครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้ หนึ่งร้อยครับ ก็ประมาณ สิบเอ็ด วินะครับผมก็ถือว่า ไม่ได้ไวมากนะ นี่คือมีมอเตอร์ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้ามอเตอร์หมด หรือว่ามอเตอร์เต็มก็อาจจะไวกว่านี้ หรือว่าช้ากว่านี้ประมาณ หนึ่ง วิได้นะ แต่นี้ถือว่า กลางๆนะครับ ไม่ได้ไวมากอ่ะเดี๋ยวเราจะลอง แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิดนึงละกันโอเคอันนี้อ่ะแปดสิบ นะครับ เดี๋ยว ลองเร่งไปหนึ่งร้อยยี่สิบกัน แปดสิบอยู่ เดี๋ยวอ่าประมาณ สาม สอง หนึ่ง นี่เมื่อเหยียบปั๊บกำลังไฟเข้ามานะครับ ร้อยหนึ่ง ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ อ่า อันนี้คือรอบแรก ต้องบอกตรงๆว่าช่วงแรกๆอ่ะมีแบตเยอะมีไฟอย่างเงี้ยแน่นอนมันทำงานดีมากมันไวเหมือนกันนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเหยียบบ่อยๆ เหยียบหนักๆ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มีอาการช้าลงอย่างชัดเจนเลยครับเหมือนมอเตอร์มันจะเริ่มแบบเริ่มล้าแบบเริ่มเอื่อยแล้ว มันจะไม่ได้พุ่งแล้วซึ่งต้องบอกตรงว่าภาพรวมอัตราเร่งคันนี้กลางๆ ไม่ได้เด่นนะครับ ไม่ได้พุ่งคนที่ขับรถโหดๆขับสนุกๆ ต้องยอมรับตรงๆว่าระบบไฮบริดของคันนี้ยังสู้เจ้าตลาดยากเหมือนกัน ถ้าเน้นในเรื่องของความเร่งความแรง ถ้าพูดถึงอัตราสิ้นเปลืองของมันก็อยู่ในระดับที่ สิบสองถึงสิบห้า ก็ไม่ได้แย่นะครับ ในเทียบกับขนาดตัวรถต่างๆ กับระบบไฮบริด แต่มันน่าจะดีกว่านี้ได้ ถ้าคนที่ขับอาจจะไม่ได้เร่งแซงแบบตัวแอดมินนะครับผมก็เคลมได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าเลย อันนี้ก็ถือว่าต่ำกว่าที่เคลมไว้ แต่ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของเขาแหละประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นี่ก็ถือว่าโอเคละ ในเรื่องของช่วงล่างคันนี้แน่นอนว่าใช้งาน Torsion Beam หรือว่าคานบิดก็เป็นมาตรฐานของเขาแหละ ในระดับเรทราคานี้เราจะเจอพวก Torsion Beam ค่อนข้างเยอะ ทำให้ช่วงล่างของมันก็ไม่ได้กระชับนะ ไม่ได้กระชับมาก มันเน้นในเรื่องของการนั่งสบายความนุ่มในการหรือว่าในการเข้าโค้งเนี่ย มันจะไม่ได้แบบกระชับมาก แต่ก็ไม่ได้โยนมาก อันนี้ถือว่าเซ็ตมาโอเคครับ เน้นขับในเมืองสบายๆซะมากกว่า พวงมาลัยมีการปรับสปอร์ต มีการปรับ comfort ต่างๆได้นะครับ แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยต่างกันมากนะ แต่ความคมในการเข้าโค้งหรือว่าเนี่ย มันก็ไม่ได้โยนมาก ถือว่าเซ็ตมากลางมากๆนะ ไม่ได้เด่นไปด้านใดด้านหนึ่งในตัว Haval Jolion คันนี้ เอ่อ ในเรื่องของการเก็บเสียงนั้นต้องบอกว่าถ้ามัน ความเร็วไม่ได้สูงมากก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่ากำลังดีเลย และแน่นอนว่าคันนี้ top speed มันได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาจจะไม่ได้มีผลมากนักในการขับเร็วๆ ในเรื่องของการเก็บเสียงต่างๆ เสียงประมาณนี้อันนี้คือความเร็วถนนเมืองไทยทั่วไปนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึง หนึ่งร้อย เนี่ย คือเสียงถนนก็แอบเข้ามาบ้าง แต่ก็ถือว่าเงียบกว่าที่คิดไว้นะครับ แต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน มันมีตัวที่ดีกว่านี้ และก็มีตัวที่ด้อยกว่านี้ด้วย อันนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆ ถือว่าทาง Haval เซตรถมาค่อนข้างแบบเน้นใช้งานทั่วไปอะครับ ไม่ได้เด่นหรือว่าด้อยกว่าคันอื่นสักเท่าไหร่ แต่เรื่องของความกว้างอะไรพวกนี้ถือว่าโอเคมาก แน่นอนว่า Haval ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่เลเวล สอง plus ต่างๆ หรือว่าการเตือน blind spot การเตือนเวลาถอย การเตือนรถใหญ่ด้านข้าง หรือว่า Adaptive Cruise Control Stop and Go เข้ามาครบมากๆ อย่างเช่นอันนี้ถ้าแอดมินจะมาใช้งานในเรื่องของ Adaptive Cruise นะครับ ก็สามารถเซตได้เลยนะครับผม ซึ่งต้องบอกตรงว่าก็ถือว่าใช้งานง่ายนะ แต่มันจะมีบางจังหวะที่รถมันแอบทิ้งห่างเยอะเหมือนกันแม้ตั้งไว้ใกล้สุดแล้วนะครับ แบบเนี้ยอ่ะ เคยเมนตั้งไว้ขีดเดียวแต่มันทิ้งแบบทิ้งเยอะมากอ่ะ มันน่าจะใกล้ได้มากกว่านี้ รวมถึงในเรื่องของ Lane Keep Assist การดึงพวงมาลัยกลับต่างๆ เนี่ย เรื่องออกนอกเลนปั๊บมันเริ่มดึงเข้ามาแล้ว แล้วก็มีเตือนว่าให้จับพวงมาลัย ถ้าหากเราใช้ Adaptive Cruise อยู่แล้วมีรถใหญ่ข้างๆปั๊บ มันจะค่อยๆหลบไม่ให้เราใกล้รถใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามาให้ ระบบช่วยเหลือต้องบอกว่าน่าจะเยอะที่สุดแล้วในบรรดาคู่แข่ง บี เอส ยู วี ด้วยกัน มีระบบช่วยจอด ระบบออกจากซอง ออกจากที่จอดขนาดนี้ก็ทำได้นะครับ หรือว่าเนี่ยแอดมินใช้ Adaptive Cruise อยู่ก็สามารถกดเพิ่มความเร็วได้ แต่รู้สึกมันจะเริ่มชิดด้านขวาไปนิดนึงละอ่ะก็เริ่มจับพวงมาลัยนิดนึง อันนี้จริงๆต้องบอกว่าเหมือนกับรถยนต์ทั่วไปอ่ะมันต้องดูสภาพถนนตอนนั้นด้วยว่าเส้นปะอะไรชัดไหมนะครับ แต่ถือว่าดีครับ ใส่เข้ามาให้เยอะกว่าคู่แข่งเยอะมากนะ แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วย แต่เรื่องของระยะต่างๆ ก็อาจจะต้องดูนิดนึงว่ามันแอบห่างไปไหมแม้จะตั้งใกล้สุดแล้วก็ตามนะครับเนี่ย นี่คือระดับหนึ่งขีดนะ มันแอบไกลมากๆเลย เนี่ยก็ถือว่า ระบบเกือบดีแล้วแหละ แต่บางครั้งบางทีแบบ blind spot หรือว่าการต่อเตือนออกนอกเลนมันทำงานถี่เกินไปจนแบบขับแล้วแอบรำคาญนิดนึงนะครับเนี่ยอันนี้คือตอนเลี้ยวนะ มันก็เลี้ยวให้เองนะครับนี่ประมาณนี้ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันในการขับขี่ หรือว่าทดสอบของเจ้า Haval Jolion บี เอส ยู วี น้องใหม่ แต่ราคาต้องรอวันที่ ยี่สิบห้า นะว่ามันจะเท่าไหร่ แต่ถ้าให้เดาน่าจะ แปดแสนถึงหนึ่งล้านประมาณนี้ครับ ไม่น่าเกินนี้ ในเรื่องของจุดที่ชอบไม่ชอบก็มีหลายส่วนนะ ที่ชอบมากๆคือในเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสาร ฟีเจอร์ความปลอดภัยระบบ Active Safety ใส่เข้ามาให้ครบจัดเต็มเยอะที่สุดในบรรดาคู่แข่ง แต่เรื่องที่ไม่ชอบมากๆก็คือในเรื่องของ User Experience หรือว่า ยู ไอ ของตัวรถ การใช้งานจริงในการขับขี่บอกเลยว่ามันยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนเกินไปมากๆ ซึ่งจุดนี้รถจีนหลายๆ ค่ายยังคงเจอปัญหานี้อยู่ ถ้าหากมองเทียบกับรถยนต์ญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปพวกนั้นน่ะระบบมัน simple ก็จริงแล้วก็ใช้งานง่ายแม้จะเป็นจอสัมผัส แต่รุ่นนี้แอบใช้งานยาก ไม่ว่าจะเป็น ORA หรือว่าคันนี้เจอปัญหาเดียวกัน แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์สู้แสงได้ยากมากเช่นเดียวกันครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานอื่นๆ หรือว่าการขับขี่ต้องบอกว่า ถ้าหากเทียบกับสเปคของมันถือว่าเพียงพอเกินพอแล้วในการขับขี่ในเมือง หรือว่าต่างจังหวัด ภาพรวมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะในการใช้งานเน้นกว้างใหญ่ขับขี่สบายๆ ตรงนี้ตอบโจทย์แน่นอน และครั้งนี้ต้องขอบคุณทาง Great Wall Motor ที่เรียนเชิญเรามา ร่วมทดสอบพรีวิวขับขี่แบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ